เปิดตัวจอเกม PlayStation 27 นิ้วที่มีความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่เหนือกว่า Sony ได้เปิดตัวจอเกม PlayStation Gaming Monitor ขนาด 27 นิ้ว ที่มีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร และเหมาะสำหรับการเล่นเกมบนเดสก์ท็อปด้วย PS5 Sony Interactive Entertainment ได้ออกแบบจอ ไอ พี เอส ที่มีความละเอียดสูง สองพันห้าร้อยหกสิบ by หนึ่งสี่สี่ศูนย์ QHD และรองรับเทคโนโลยี HDR ที่จะปรับการตั้งค่า HDR อัตโนมัติเมื่อเชื่อมต่อกับ PS5 หรือ PS5 Pro เพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสการเล่นเกมที่สดใส และมีชีวิตชีวาเต็มที่จอนี้ยังมีความสามารถในการตั้งค่า Variable Refresh Rate VRR สูงสุด 120Hz สำหรับ PS ห้า PS ห้า Pro และสามารถทำอัตรา Refresh Rate ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เมื่อใช้งานกับ พี ซี หรือ Mac ที่รองรับ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่จุดเด่นที่สุดของจอเกมนี้ จุดเด่นที่ทำให้ PlayStation Gaming Monitor จาก Sony ต่างจากจอเกมอื่นๆ คือการมีตะขอชาร์จ DualSense ที่ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งอยู่ด้านหลังขาตั้งทำให้ผู้เล่นไม่ต้องหาแท่นชาร์จแยกต่างหาก และสามารถแขวนและชาร์จคอนโทรลเลอร์ได้ในตัวอย่างสะดวกสบาย ในด้านการเชื่อมต่อจอเกมนี้มีพอร์ต HDMI สองจุดหนึ่งสอง ช่อง DisplayPort หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ช่อง พอร์ต USB-A สอง ช่อง และพอร์ต USB-C หนึ่ง ช่องที่รองรับการใช้งานร่วมกับ PlayStation Link Adapters พร้อมกับลำโพงสเตอริโอในตัวและช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร รวมถึงการรองรับการติดตั้งแบบ VESA Mounting ด้วย PlayStation Gaming Monitor จะเริ่มวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น แต่ราคายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ และนี่ก็คือจุดที่ Sony ต้องการที่จะสร้างระบบนิเวศ Ecosystem ที่เชื่อมโยง และสมบูรณ์แบบสำหรับผู้ใช้งานคอนโซลบนพื้นที่เดสก์ท็อปการเปิดตัวจอเกมนี้ในตัวแบรนด์ PlayStation และมีฟีเจอร์พิเศษ เช่นตะขอชาร์จ DualSense ในตัวช่วยดึงดูดกลุ่มผู้เล่นที่ต้องการ Gaming Setup ที่มีแบรนด์เดียวกันทั้งหมด Branded Setup และเป็นการแสดงความตั้งใจของ Sony ในการบุกตลาดอุปกรณ์เสริมระดับพรีเมียมที่นอกเหนือจากคอนโซล แต่นี่ก็ยังไม่ใช่จุดที่สุดของเรื่องนี้ คุณคิดว่าจอเกมที่มีความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่เหนือกว่านี้จะมีราคาเท่าไหร่ และคุณคิดว่าจะมีผู้ใช้งานที่ต้องการเป็นกลุ่มผู้เล่น Branded Setup หรือไม่ รอบความนี้เป็นการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ และกลยุทธ์ของ Sony ในการสร้างระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกัน คุณคิดว่าจะมีผลต่อตลาดอุปกรณ์เสริมในอนาคตอย่างไร และคุณคิดว่าจะมีผู้ใช้งานที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศนี้หรือไม่ แบรนด์อื่นๆ จะตอบสนองกับกลยุทธ์ของ Sony อย่างไร มีคำตอบหรือไม่ รอคุณมาบอกให้รู้ในกล่าวคอมเมนต์ ด้านล่างนี้